ลมเริ่มมาแล้วครับ ฝนจะมาหรือเปล่า ร้อนมาหลายวัน ฝั่งนู้นก็เมฆดำๆอยู่ มีแต่เสียงฟ้าร้องกับลมครับ ฝนไม่ตกสักที มะนาวจะตายหมดแล้ว ต้นมะนาวครับ สามสิบต้น ปลูกไว้ในโรงเรียน ฝั่งนู้นฝนน่าจะตกครับ ไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่า ไม่มีลูกเลยครับมะนาว